สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินอะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้จะพามาชมผานบุกเบิกใส่รถรุ่น L นะคะ L 30ถึง50 เลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยมีทั้งผาน 3 และผาน 4 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 22,000 บาทนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ จัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยค่ะ ตาช้าง CS LCS นะคะCMT อื่นๆนะคะ เยอะเลยค่ะ มีให้เลือกชมหลายตัวเลย หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาชมสินค้ากดพิกัดมาได้ที่ภูมินทร์อะไหล่ยนต์ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ หรือสอบถามได้ที่เบอร์ 0986127295 อีกเบอร์นะคะ 0870341562 ร้านเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่2โมงครึ่งนะคะ จนถึง6โมงเย็นนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาชมสินค้าโทรถามก่อนได้เลยนะคะ เซอร์วิสบริการ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ฝากติดตามร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ